หรือว่าจีนจะแย่แล้วนะครับ ภาคอสังหาเนี่ยก็อ่อนแอครับ ภาคส่งออกก็หดตัว รวมถึงเกิดการว่างงานอย่างหนักหน่วงนะครับ ในบรรดานักศึกษาจบใหม่ครับ เกิดอะไรขึ้นจีนยังน่าสนใจอยู่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้นะครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะ ในคลิปนี้ฉันคุยเรื่องของประเทศจีนครับที่เป็นประเทศที่มีเขตเศรษฐกิจอันดับสองของโลกครับกล่าวคือก่อนหน้านี้เนี่ยครับเราได้ยินเรื่องราวของการเติบโตของจีนเนี่ยอย่างก้าวกระโดดนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยดูเหมือนจะเงียบๆไปนะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ของเรื่อง trade war นะครับที่เกิดการขึ้นกำแพงภาษีสมัยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนาะก็ทำให้โรงงโรงงานที่เคยเติบโตอย่างรวดเร็วรุนแรงในจีนนี่นะครับต้องมีการชะงักครับบางโรงงานถึงกับปิดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอกย้ำมาด้วยเหตุการณ์เรื่องของโควิดครับซึ่งจีนเนี่ยมีมาตรการในการควบคุมโควิดที่หนักหน่วงเข้มข้นกว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกแล้วกันนะครับก็คือนโยบาย Zero Covid นั่นเองนะเกิดการล็อกดาวน์อย่างหนักหน่วงนะครับก็ทำให้โรงโรงงานที่กำลังผลิตดำเนินอยู่เนี่ยนะครับต่างปิดตัวอยู่กันไม่ไหวนะครับรวมถึงมีการโยกย้ายไปยังต่างประเทศอีกด้วยครับและนี่ไม่นับเรื่องของการเกิด Capital War นะครับเงินทุนไหลออกนะฮะแล้วรวมถึงเรื่องตัวความตึงเครียดที่ไต้หวันอีกด้วยครับจากภาพรวมจะเห็นภาพนะครับว่าความกดดันทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันก็มีประดังประเดมาหลายปีแล้วล่ะแต่ล่าสุดครับในปีปีนี้เลยเนี่ยทั่วโลกนะครับเกิดวิกฤตที่เรียกว่าเข้าสู่ recession หรือเศรษฐกิจถดถอยนะครับดอกเบี้ยกลายเป็นขาขึ้นนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อยๆชะลอตัวช้าลงไปครับในฝั่งของจีนเนี่ยก็กระทบเช่นเดียวกันนะนั่นคือภาคของการส่งออกนี่นะครับหดตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับอันเนื่องมาจาก demand ที่อ่อนแอทั่วโลกนั่นเองครับกล่าวคือจีนเนี่ยเป็นโรงงานของโลกนะครับพอปัญหาเรื่องของ demand ทั่วโลกเนี่ยลดน้อยถอยลงเนี่ยการส่งออกก็จะลดลงด้วยก็กระทบกับภาคการผลิตนะครับรวมถึงในฝั่งของภาคการผลิต supply หลายใหญ่เนี่ยโรงงานใหญ่ๆก็ค่อนข้างย้ายออกกันไปเยอะนะครับอย่างเช่น Apple เองก็ตามนะครับที่ผลิต iPhone กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศจีนเนี่ยก็ทำการจะลดนะครับโยกย้ายนะฮะกำลังการผลิต iPhone ไปที่อินเดียนะครับเรียกว่าลดการพึ่งพาจีนครับมากไปกว่านั้นนะครับจีนเนี่ยยังทำการไม่ซื้อนะครับสินค้าจากอเมริกาเช่นตัว Micron ด้วยนะก็เป็นชิปจากทางอเมริกานะครับก็เรียกว่าตอบโต้การกีดกันทางการค้าเกี่ยวกับสงครามชิปครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ทำให้ภาคการผลิตนะครับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะหรือว่า device ต่างๆนั้นเนี่ยมันก็มีความติดคงติดขัดไปเยอะนั่นแหละโรงงานที่สู้ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เช่นภาษีนี่นะครับหรือว่า supply chain ที่ แปลกๆไปเนี่ยครับก็ทำการยกย้ายบางที่ก็ไปอินเดียบางที่ก็ไปเวียดนามครับหากว่าจะภาพรวมๆนะครับในฝั่งของการจ้างงานเนี่ยดูเหมือนจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเศรษฐกิจชะลอตัวโรงงานย้ายออกนะฮะแต่ในจบใหม่เนี่ยนะครับกลับมีที่มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งก็เกิดปัญหาครับนั่นคือการว่างงานนั่นเองนะครับล่าสุดนะครับการว่างงานของเยาวชนจีนนี่นะครับเรียกว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะฮะสูงถึงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับซึ่งทางส่วนกลางเนี่ยก็มีนโยบายต่างๆนานะครับเช่นจะเยียวยาพวกนี้โดยการจะส่งไปชนบทนะครับก็ทุกคนนะต่างมุ่งเข้ามาในเมืองใหญ่ๆเท่านั้นเนี่ยครับก็ทำให้การจ้างงานเนี่ยนะมีไม่พอต่อคนที่ต้องการงานนั่นเองนะการส่งไปชนบทอาจจะช่วยได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามีทั้งคนเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะจะส่งไปชนบทคนก็ไม่เอานะครับและที่มากไปกว่านั้นนะครับที่ยังเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใต้พรมของจีนเนี่ยคือภาคอสังหาริมทรัพย์นั่นเองหลายคนยังจำได้นะครับวิกฤต Evergrande นะฮะการชะลอตัวของอสังหาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเก็งกำไรกันมากเกินไปนี่นะครับถึงแม้จะมีการลดเงื่อนไขต่างๆนาเรื่องของสามเส้นแดงแล้วเนี่ยแต่ว่าปัญหาตรงนี้ยังอยู่ในใต้พรมนะครับและทำให้กดดันเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ของจีนเนี่ยให้โตช้ากว่าคาดนั่นเองครับก็ต้องยอมรับภาคอสังหาเนี่ยนะกินสัดส่วนของ จี ดี พี ค่อนข้างเยอะนะครับราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยทีเดียวเรียกว่ามากกว่าทุกที่บนโลกครับซึ่งทำให้ราคาบ้านเฉลี่ยของจีนเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดในรอบ สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะฮะอีกทั้งอสังหาริมทรัพย์ยังเกี่ยวเนื่องกับหลายภาคส่วนด้วยเช่นทางของการเงินนะครับเรื่องของการก่อสร้างแรงงงแรงงานพอเครื่องจักรตรงนี้มันฟุบไปเนี่ยมันมอดไปเนี่ยครับก็กระทบต่อเศรษฐกิจอีกระลอกหนึ่งครับแต่เหตุการณ์เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางจีนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมีการ reopening นะก็คือการเปิดเมืองครั้งใหม่เนี่ยนะครับทำให้นักลงทุนหลายคนก็คาดการณ์ว่าการเปิดเมืองครั้งนี้เนี่ยจีนเนี่ยต้องเติบโตอย่างก้าวกระโดดแน่เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงโควิดใช่ไหมฮะราคาหุ้นเนี่ยร่วงกันไปเยอะทั้งในฝั่งของหุ้นที่จีนเองก็ตามนะครับหรือฝั่งของตัวฮ่องกงเองก็ตามครับและดูเหมือนล่าสุดนี่นะครับการเปิดเมืองครั้งใหม่เนี่ยจะยังไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับนักลงทุนสักเท่าไหร่นะกล่าวคือเปิดเมืองมามันก็ไม่ได้ดูจะหวือหวาอะไรนะครับไม่ได้แบบเศรษฐกิจกลับมาขนาดนั้นเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าหลายคนเนี่ยค่อนข้างผิดหวังเลยทีเดียวทำให้ความหวังที่หุ้นจีนจะขึ้นเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นความกังวลครับเปิดเมืองแล้วไม่ดีขึ้นนี่หว่านักลงทุนเองก็ทำการเทขายหุ้นจีนออกไปเยอะเลยฮะและต้องอย่าลืมนะครับมีปัญหาเรื่องของทะเลจีนใต้ที่ยังคุกรุ่นในฝั่งของเกาะไต้หวันแบบนี้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้จีนเนี่ยน่าเสี่ยงหรือว่ามีความเสี่ยงมากกว่าที่หลายคนกังวลไว้เยอะเลยครับหากตัวมาในภาคของสินเชื่อนะครับภาคของสินเชื่อการปล่อยกู้เนี่ยนะครับเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วนะครับก็เรียกว่าสอดคล้องกับในฝั่งของตะวันตกเนี่ยนะครับต้องการที่จะโยกย้ายการผลิตออกจากประเทศจีนนั่นเองนะก็เลยกู้เงินน้อยลงด้วยนะครับซึ่งทั้งมวลนะครับก็นำมาซึ่งการถอนเงินจากชาวต่างชาตินั่นเองนะครับในเดือนพคที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมีการถอนเงินจากชาวต่างชาติเยอะเลยครับก็ทำให้ตลาดหุ้นทั้งจีนฮ่องกงเนี่ยก็ร่วงไปตามๆกันจากการรายงานของ Morningstar นะครับกองทุนสหรัฐอเมริกาที่ลงทุนเฉพาะในจีนไต้หวันและก็ฮ่องกงเนี่ยนะครับมีเงินไหลออกราวๆ หนึ่ง จุดหนึ่งห้า พันล้านดอลลาร์นะครับระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนที่ผ่านมาครับก็เรียกว่าหายไปเป็น billion เลยนะฮะคำถามคือจีนเนี่ยไม่น่าสนใจแล้วหรือเปล่านะครับจีนจบรอบแล้วหรือไม่หลายคนบอกว่าเอ้ยไม่เอาแล้วหุ้นจงหุ้นจีนนะครับการบริหารก็รวมศูนย์ถูกไหมฮะปัญหาภายในก็เพียบนะแถมก็มีคนโยกย้ายเงินออกกันไปเยอะนะครับแต่ดูเหมือนว่า ซี อี โอ ระดับชั้นนำของโลกเนี่ยไม่คิดอย่างนั้นครับยังคงตบเท้าเดินทางเข้าไปจีนอยู่อย่างแพร่หลายครับไม่นานมานี้นะครับ ซี อี โอ ระดับชั้นนำของโลกนะฮะได้แก่ทาง Tesla นะครับ Starbucks แล้วก็ เจ พี Morgan เนี่ยนะต่างตบเท้านะครับเข้าไปที่ประเทศจีนครับก็เรียกว่าไปติดตามความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากปิดประเทศไปสามปีฮะนอกจากนั้นนะครับจะมีทาง เจ พี Morgan นะครับ เอช เอส บี ซี นะ Standard Chartered นะครับ Saudi Aramco Volkswagen Samsung และ Apple ก็ไปด้วยนะครับก็เป็นการตอกย้ำว่าจริงตลาดจีนเนี่ยยังคงสำคัญกับพวกเขามากๆเลยรวมถึงนะครับผู้ผลิตเบียร์รายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนะครับอาซาฮีนะก็ไปที่จีนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับถึงแม้จีนจะเติบโตขึ้นนะครับแต่สิ่งที่นักลงทุนหลายคนเนี่ยหรือว่าผู้บริหารหลายคนที่เข้าไปเนี่ยก็ยังเจอถึงเรื่องของความตึงเครียดด้านภูมิศาสตร์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนที่ไม่แน่นอนครับอย่างเช่นคุณเรดาริโอเองก็ตามนะครับก็มีการมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองประเทศนะก็คืออเมริกาและก็จีนเนี่ยนะครับมีความสุ่มเสี่ยงจะปะทะกันในอนาคตด้วยนะฮะแต่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างสองชาติมหาอำนาจนะครับแต่ดูเหมือนนักธุรกิจเนี่ยจะไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับอย่างเช่นคุณอีลอน มัสก์เนี่ยออกมาบอกด้วยว่ามันไม่ควรนะที่จะแยกจีนออกไปจากโลกใบนี้นะครับผ่านการกีดกันทางการค้าต่างๆนานาหรือว่าของใครของมันนะครับมันควรที่จะร่วมมือกันซะมากกว่าซึ่งเทสลาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้นะครับก็คิดว่ารวมกันเนี่ยไปทั้งสองคนดีกว่าเยอะนะครับเพื่อผลประโยชน์ของสองประเทศและก็โลกใบนี้นะนอกจากนั้นนะครับทางเทสลาได้ทำการลงทุนในฝั่งของโรงงานแบตเตอรี่เมกะแพ็คนะครับที่ทางเซี่ยงไฮ้อีกด้วยนะก็เรียกว่าเป็นการสร้างโรงงานแห่งที่สองในเซี่ยงไฮ้แล้วนะครับก็เรียกว่าเอาจริงฮะมากไปกว่านั้นนะครับทาง Volkswagen นะครับก็เป็นบริษัทแม่ของรถเยอรมันชื่อดังนะครับก็ยังมีการเปิดเผยว่าจะทุ่มเงินราวๆ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะให้กับศูนย์พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าแห่งใหม่ที่จีนอีกด้วยนะครับในฝั่งของทาง Exxon Mobil ก็เช่นเดียวกันนะครับมีการเดิมพันในส่วนของ China Chemical นะครับถึงแม้ความสัมพันธ์ของอเมริกากับทางจีนเนี่ยจะย่ำแย่ก็ตามครับซึ่งต้องบอกว่า complex ปิโตรเคมีนี่นะครับมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์นะซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของกลยุทธ์การเติบโตในจีนเลยนะนี่คือปลาใหญ่ชิ้นปลามันนะครับถ้าไม่เอานี่ก็แย่แล้วครับและตัว Exxon China One นี่นะครับถือว่าเป็นโปรเจกต์ปิโตรเคมีคอลนะครับที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกสร้างในจีนเลยนะครับผมหากพูดคร่าวๆก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยภาพรวมเนี่ยค่อนข้างแย่จริงๆ sentiment แย่จริงๆนะครับนักลงทุนก็ถอนทุนออกนะแต่ว่าก็ยังมีบริษัทชั้นนำในหลังของโลกเนี่ยยังเห็น potential ของจีนนะครับประชากรขนาดนี้เศรษฐกิจขนาดนี้เนี่ยและข่าวร้ายข่าวลบเยอะเหลือเกินเนี่ยกำลังจับตาดูอยู่ข้างสนามนะครับรวมถึงบางคนที่มั่นใจมากๆเช่นทางเทสลาเนี่ยก็ลงกันไปแล้วฮะหากมองจริงๆเนี่ยจะเจาะลึกไปยังเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับตอนนี้เนี่ยจีนก่อนหน้านี้คือแซงหน้าเยอรมันเป็นผู้ส่งออกอันดับสองของโลก ต่อจากญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ และวันนี้เนี่ยฮะข่าวล่าสุดเลยเขาบอกว่าจีนเนี่ยนะครับตัวเลขล่าสุดเนี่ยแซงญี่ปุ่นไปแล้วเช่นเดียวกันกลายเป็นผู้ส่งออกรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับยังไงรอ confirm อีกทีนึงการลงทุนการลงทุนนะครับข่าวร้ายก็มีข่าวดีข่าวดีก็มีข่าวร้ายนะครับยังไงก็จับตากันให้ดีนะวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครก็ตามอยากฟังความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็น premium content นะฮะกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยนะผมก็จะไปเล่า research ต่างๆต่างๆนามาเล่าสู่กันฟังในห้องเรียนวงในนะครับก็เรียกว่าครอบคลุมทั้งสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำหุ้นนะครับเทคโนโลยีแล้วก็คริปโตเคอเรนซีอีกด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันในห้องเรียนวงในนะครับและสุดท้ายนะถือที่นั่นกว่าก็รวยก่อนสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.